วัสดีครับวันนี้พบกับผมช่อง Graffiti Gunlet นะครับวันนี้จะเอาปืนมรดกมารีวิวให้ดูนะครับปืน38 Super Series 70นะครับผมก็เดี๋ยวเรามารีวิวให้รับชมมารีวิวให้ดูกันนะครับผมก็อ่ะ ต่อจาก EP ที่แล้ว รีวิว38 Super Series 80 เข้าไปนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคราวนี้คลิปนี้จะมาดูซีรีส์70 กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับปืนนี้ต้องบอกก่อนว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยตัวปืน38 Super Series 70 กระบอกนี้นะฮะผลิตในปี 1929 นะครับในปี 1929 ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะว่าในปี 1929 เนี่ยที่ผมไป search มาจากเว็บอ้างอิง Food House เนี่ยเขาบอกว่าในปี 1929 เนี่ย เขาได้ผลิตลูก 38 Super แล้วก็ผลิตตัวปืน 38 Super นะไอ้นี้แหล่งอ้างอิงผม ไม่สามารถบอกได้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่เราเอาเป็นแบบว่า หลักไปก่อน และทีนี้ในปีนั้นเขาได้ผลิต 3 ตัวคือ38 Super .45 ACP และ 9 มม นะครับผมก็ทางตัวสไลด์ ของตัวปืนเนี่ยเขาจะกำกับเนี่ยเขาจะ marking ไว้เลยว่า Colt Mark IV Series 70 Government Model 38 Super Auto นะครับแล้วก็จะมีไม้อยู่ตรงนี้ส่วนด้านหลังด้านข้างเขาก็จะสลักเขาจะ marking ไว้ว่า Colt Government Model นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตรงลำกล้องนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับปืนเคลียร์แล้วนะ1 2 3โอเค โอเคปืนเคลียร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูตรงลำกล้องนะครับนี่ทางมุมนี้ เขาก็จะ marking ไว้ว่า Colt ไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหม Colt Super .38 Auto Mark IV Series 70นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของตัวปืนกันแบบคร่าวๆเลยดีกว่านะครับก็ตัวปืน กระบอกนี้ ก็สไลด์จะมี checker ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา checker จะทำหน้าที่กันลื่นเวลาเราดึงขึ้นลำปืนนะครับผมส่วนด้านบนสไลด์ จะเป็นศูนย์ตายตัวเลยครับศูนย์หน้าศูนย์หลังจะติดตายตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดู ส่วนข้างในตัวปืนกันบ้างนะฮะลำกล้อง ส่วนลำกล้อง ของตัวโค้ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ประมาณ5นิ้ว ของปืนกระบอกนี้จะยาวอยู่ที่5นิ้วต้องบอกก่อนนะฮะว่าซีรีส์70กับ80เนี่ยเรื่องลำกล้องต่างกันนะอย่างที่ผมบอกไปคลิปของ ซีรีส์80นะ EP ที่แล้วที่บอกว่าไอ้ลำกล้องซีรีส์70กับ80นะมันไม่เหมือนกันเนี่ยอ่ะเนี่ยผมมีมาให้ชมแล้วคือซีรีส์70เนี่ยลำกล้องอ่ะของเขาอ่ะจะเป็นปากแต นะครับผม แล้วก็ส่วนตัวปืนอ่ะของซีรีส์80อ่ะ เขาจะมีสมอล็อกเข็มมาใช่ไหมครับแต่ซีรีส์70จะไม่มีครับผมก็ไอ้ ที่มันจะเป็นปากแตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ความรู้คร่าวๆนะจากที่ผมไปดูมาแล้วถามเขามานะ ในสมัยนั้นอ่ะเขาบอกว่าการที่แบบว่าซีรีส์70นะผลิตปากแตขึ้นมาเพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้นถามว่าทำไมถึงให้มีความแม่นยำมากขึ้นครับก็เพราะว่าไอ้บูจำปาที่มันรองรับกับหน้าลำกล้องอ่ะเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ บูชตัวเนี้ย มันจะไปรัดกับลำกล้อง เพื่อให้ลำกล้องอ่ะไม่ขยับไม่คลอน เวลายิงจะมีความแม่นยำสูงนะครับ แตกต่างกันจากโมเดล ซีรีส์ 80 ที่บูชจะเป็นธรรมดาเลยจำปาธรรมดาเลย เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม แล้วส่วนตัวปืนเนี่ย ของ 70 เนี่ยจะไม่มีสมอล็อกเข็ม เพราะว่าตัวปืน 70 เนี่ยจะผลิตมาก่อน 80 ครับผมมันเลยแตกต่างกันตรงนี้ แต่ถามว่า ในมิติของปืนตัวโครงปืนอ่ะเฟรมปืนเนี่ย ถามว่ามองเผินๆนะเหมือนกันเลย แต่แค่ว่าระบบภายในกับลำกล้องไม่เหมือนกันนะครับผม ก็จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาให้ดูระบบของตัวปืนกันนะครับว่าเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับ ก็ตัวปืน ตัวนี้เป็นเหล็ก เฟรมจะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณโลกว่าๆโลนิดๆนะ เดี๋ยวใครมีความรู้สามารถเม้นได้เลยนะครับ ทางช่อง ยินดีรับฟังเลยครับผม ส่วน safe จะมีแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ safe การเข้า safe ระบบปืนนี้ครับ จะมี safe อยู่รู้สึกถ้าแบบเอาตามแบบเรื่องจริงเลยนะจะมี safe อยู่2ตัวเอ้ย safe อยู่2ตัวคือ1 safe จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่อย่างที่ผมจับเลยนี่ safe จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจับปืนแล้วเราลั่น ปืนไม่ลั่นนะครับ เพราะเข้า safe อยู่2ถ้าเราไม่กำปืนแล้วเราไปเหนี่ยวไกเลย ถามว่าลั่นไหมครับ ไม่ลั่นเพราะอะไร safe มีตรงหลังอ่อนด้วยครับ ถ้าเราไม่กำหลังอ่อน ปืนไม่ลั่น แล้วก็อย่างหนึ่ง safe อย่างหนึ่งที่ผมจะสอนทุกคนทุกท่านเลย จงคำนึงเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูกเสมอ แล้วก็นิ้วเราเนี่ย ถ้านิ้วเราไม่เข้าโก่งไกอะยังไงปืนไม่ลั่น อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับผม ก็ คร่าวๆนี่ปืนก็ประมาณนี้ครับ เก่าเก็บ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ องค์ประกอบของปืน รอบข้างรอบด้านนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่เก่าเก็บ ปืนนี้บอกเลยเป็นปืนมรดกของปู่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการสอนถอดประกอบล้างปืน 1911 ซีรีส์ 70 ตัวนี้ แล้วก็อาจจะมีคลิปทดสอบปืน 38 Super ทั้งซีรีส์ 70 กับ 80 นะครับ ว่า ความแตกต่างการยิงระยะ 5 เมตร 10 เมตร 20 เมตร เป็นยังไง แล้วก็ feeling 70 กับ 80 แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ท่านดูนะครับ รอติดตามคลิปได้เลย ส่วนคลิปนี้จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับคร่าวๆพอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ หากผมมีกระบอกไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปการรีวิวปืน 38 Super Series 70 กระบอกนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ